สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับในช่อง
ลายแซมสัน
ขวัญเมือง
ครับวันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรครับ
กินกล้วยแข่ง
ฮะ
กินกล้วยแข่งกันครับ
กินกล้วยแข่งกับใครครับ
วะ
กับวาวะโอ้มั่นใจขนาดไหนครับว่าจะกินกล้วยแข่งกับธันวา โอ้จะแสดงโชว์ลิงบลุงบอกว่า โอ้นู่นธันวามาแล้วค่ะวันนี้เอ้าคุณไปเตรียมกล้วยค่ะไปเตรียมกล้วย เรามาดูนะคะว่าวันนี้ หมูแบนของเราจะมี ประชันอะไรกับธันวานะคะวันนี้ เดี๋ยวให้พ่อพ่อแม่แม่ดูนะคะ โอ
เอากล้วยมาด้วยกล้วยรางวัลมาด้วย
้ นักแสดงมาแล้วนะคะนักแสดงมาแล้ว โอ้กาแฟ
เอามานี่วะเย้อยู่ไกลไปไกลสิ เอามาวะ
มาแล้ว
สวัสดีครับคุณรูปหล่อสวัสดีครับ
ครับก่อน
ครับสวยลูกครับสวยครับสวยครับ
สวยๆหน่อยไรครับเนี่ย
มาให้แบบ
เอา ไหนแข่งกันกินยังไงครับ
เอา
<laughs> นู่นธันวาจะเอาคนเดียวแล้วหมดแล้วครับ
เอาไป
มา เดี๋ยวเรามาฝึกซ้อมเลยนะครับ
ถ้าแข่งสงสัยไม่ทันธันวานะคะวันนี้เอากล้วยมาตรงนี้ลงนี่มานี่ โอ้โหอ่ะ
ช้างดีใจทำไงลูกช้างดีใจทำไง
นี่ก็วันบรรยากาศยามเย็นนะคะ
ฮึบ
ไอ
หกสูงลูก
action
ขาหลังลูกขาหลัง
ขาหลังด้วยขาหลังด้วย
ขาหลังขาหลังลูกขาหลังฮึบ
เอาหมูเร็วๆไปทำท่าเหมือนธันวาวะ
ฮึบลูกฮึบ
เอาเร็ว
หก
ไหนทำยังไง
หกสูง
เอา
เอ้รอข้างรอข้าง
ยกขาวะ
หกสูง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 หก
<laughs> เอาไหมเอาไหมหมูทำไหม
มา
เต้นแม่
เอาหกสูงแข่งกันหรือยัง
เอาเร็วๆหกสูงแข่งกันพร้อมเอาเดี๋ยวพร้อมก่อนพร้อมเอาหมู
มันต้องมีน้ำแพงอะแม่
ไม่เป็นไรเอาตรงนี้เอาเร็วๆหมู
เอา
พร้อม1 2
เอาไม่ใช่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 หกสูง
หกสูงหกสูง เอาธันวาสับสนนะครับธันวาสับสน
หกสูง เนี่ยครับไปกินกันเรื่อยๆกิน
<laughs> โอ้เอา
เอา
เกมนี้ธันวาแพ้หมูเบรนนะครับ
เฮ้ครับไม่คือครับไม่คือ
ธันวาแพ้ให้หมูเบรนกินกล้วย
อยากให้
เอา
ใครแพ้กินกล้วย
โอ้ยไอ้กันหมอยอีกกี่นาที
ใครแพ้ไม่ได้กินกล้วยนะครับ
อดนะครับอด
โอ้เกมนี้หมูเบนกินแทนนะคะเกมนี้โอ้โห กินจริงๆนะ
อ้าววาวาแพ้นะครับวาวาไม่ได้กินกล้วย
วาวาแพ้ วาวาแพ้ไม่ได้กินกล้วยวาวาได้กินเปลือก
สมน้ำหน้าครับสมน้ำหน้า
โอ้ท่านวาวาได้กินเปลือกแทนนะคะ
ครับสมน้ำหน้าครับสมน้ำหน้า
อ่ะเกมต่อไปคืออะไรครับ
เอา sample หน่อย sample หน่อยมุนระวังมุน
เอาหมู
มุนลงมุน หน้าหมุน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 
เอาหมุนแล้ว
หมุนเลย อึบ
หนึ่งสอง
เอาหมุนหมุนอึบ
อึ๊บ
หมุนเลย
โอ้โหไม่ค่อยได้ซ้อมนะนี่อ่อนซ้อมนะอ่อนซ้อม
อึบ อึบอึบ
ฮึบ
เฮ้ย
ลุ้นมากเอาจะได้กินกล้วยหรือเปล่าครับรอลุ้นนะครับ
เอาอึบ
ท่านี้ธันวาของเราจะได้กินกล้วยหรือเปล่า
อึบ หมุนหมุนอึบอึบ
หนึ่งสอง
อึบ
เออโอ้นึกว่าจะได้อดกล้วย
เออเอาเต้นเต้นเต้น เอายกขาด้วยขาด้วยขายกขายกขา ขาดิขาดิขาดิยกขาดิขายกขาเออเอา
อ๋อ เออเออเอามันๆนะครับมันๆหน่อยเนี่ย
เอา เอา เอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเอาเอาเดียวเอาหมุนดิหมุนดิหมุนดิ
เราจะไปเปิดดนตรีให้ธันวาด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดดนตรีให้ธันวาด้วย
หมุน ไปหมุนไป หมุนไปหมุนไปหมุนไปเออหมุนดิ
เปิดเลยใช่ไหมเจ้า
หมุนหมุนหมุนไป หมุน หมุนดิ
มันจะได้เข้าดนตรีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออ
เออเอาหมูขึ้นไปแล้ว หมู
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาลุกขึ้นแข่งกับธันวาแล้วแล้ว เอาแล้ว
นี่
นั่นตอนนี้หมูเราไม่ได้สนใจเลยแล้วครับนั่งกินกล้วยธันวาแล้ว
หมุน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 
เอาเร็วๆเต้นแข่งเด้อ
โอ้ยคนโยนกล้วยก็โยนกล้วยไหม
เออ เออ <laughs> โอ้ธันวาไม่ทำงานเพราะว่าพี่แบรนด์เนี่ยค่ะกินกล้วยล่อ
เอาเอาเต้นลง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 เอาเอาเฮ้ยเต้นเดียวเอา
เอาเต้นก่อนเต้นก่อน เออ เออ
เอาเอาทีเลยนี่เฮ้ยเอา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 
เอาเออ
เฮ้ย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 
เอา
โอ้ยคนลอกก็ลอกอย่างนั้นแหละ
มันยังไม่มี
เอา เอา
นู่นเด็กกล้วยอยู่ข้างหน้าเนาะ ธันวาเต้นไปหาตะกร้ากล้วยแล้วครับ
เอ๊ะ
<laughs> เออ
มาทำมาทำมาทำมา
เอาเต้นดิ
ทำมาทำมาเอ้ยเว้ย เอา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 
เออ
อยู่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่กับน้องครับ
ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมาอยู่หัวเดียว
ธันวาอย่ายอมแพ้นะครับธันวาอย่ายอมแพ้
เอาหัวนี่
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> จะไปลักกล้วยข้างหลังแล้วครับ
เดือดถอยมาถอยมา ถอยมา โอ้ย ถอยมาถอยมา ตะกร้ากล้วยถอยมามา
<laughs> เอากล้วยมาให้แม่เนี่ยกล้วยมาให้แม่
ถอยมา เอาอยู่นี่
เอามานี่
นี่ตรงนี้
ไป
ตรงนี้ตรงนี้
เต้นอยู่นู่น
มาเลยถอยมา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  ถอยมา
เอา
เออเออเออ เอาเดี๋ยวเต้นนี่เต้นนี่
หมูเต้นดีๆไปเลยอยู่
วู้เอาเต้นนี่
เออ เอาธันวาแล้วธันวาแล้ว
เต้นนี่เต้นนี่เต้นนี่ โอ้ย เต้นนี่เลยเอายกมือ เต้นนี่ เต้นนี่ เอาเต้นนี่เต้นนี่ เออเออ
หมูหันหน้ามานี่เอา
เออเออ
เอา
เออเต้นนี่เต้นนี่
มาทางนี้เหรอ
นี่หมูหมดหลายลูกแล้วนะตอนนี้ ไปเต้นทางนู้นโอ้โหโอ้โหโอ้โหรุนแรงแล้วครับตอนนี้ เออ เออโอ้โอ้
ป๋าบอกว่าต้องให้กินกล้วย
เออ เออเดี๋ยวจะได้กินกล้วยแล้วเต้นแล้วโอ้โห
ขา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 
โอ้ เออ เอาหมูแล้วสายสู้ธันวาไม่ได้แล้วครับสายสู้ธันวาไม่ได้แล้ว
นี่ขาดิเอาไปทำอะไรกันเอา วางตัวเตะนะ
ระวังระวังงาระวังนะ
โอ้ยเอา
เออเออระวังขาธันวาน่ะ เออโอ้โห เออมาแล้ว โอ้เอาพี่แบนเอากล้วยหนี
โอ้ย
เอาให้รางวัลก่อน
กล้วย ให้รางวัลก่อนรางวัลก่อ้น
โอ ให้รางวัลก่อนโอ้โห
โอ้ยรางวัลวิ่งหนีคุณ
ธันวาจะวิ่งตามตะกร้าแล้ว
เฮ้ยครับก่อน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 ครับ
โอ้เต้นตั้งนานนะเพิ่งได้กินลูกดึงนะโอ้ไปละไปเองเลยครับตอนนี้
มาเลยมาพี่มา
มานี่มานี่มานี่
เยี่ยม
ส่วนมือแม่
เอาตกลงช้างกินหรือคนกินนะครับตอนนี้ โอ้
เอามา
มันจะติดคอ
เอาไปครับเอาไปครับเอา ครับก่อนเอาครับก่อนครับก่อนเอา
เอาสู้ไหมสู้ไหมเอา
เดี๋ยวหัวเลยหัวเลยไม่ได้เลย
ธันวาจะมาหากล้วยอีกแล้วครับเออ โอ้หมูระวังขานะหมูระวังขานะ โอ้ได้กินแล้วได้กินแล้วโอ้โอ้โอ้
นี่นี่นี่ นี่นี่
โอ้ไปเต้นดีๆไปเลยเยอะถอยมาถอย อยู่ข้างๆนู่น
นี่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 
โอ้
โอ้ไอ้ก้อนเลยคุณตาสู้วิ่งหนีเว้ย
คู่ต่อสู้สู้ไม่ได้ครับ
เอา
เพราะว่ากล้วยอยู่ทางนี้นะธันวาก็จะเต้นมานี่นะ
เฮ้ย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 
โอ้โอ้โอ้
เอาขึ้นเลย
เอามาเรื่อยๆแล้วครับมาเรื่อยๆแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รู้สึกจะเต้นใช้พื้นที่เยอะเหลือเกินโอ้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  ท่าอะไรอย่างนี้ครับโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้สายหัวด้วยครับสายหัวด้วย
หมดพลังแล้วครับหมดพลังแล้ว เอารางวัลหน่อยรางวัลหน่อย
นักเต้นเราเต้นมาหาแต่กล้วยนะตอนนี้
ก็เพราะว่ากล้วยอยู่ข้างหน้านะครับอันนี้
อ้าว กินเลย
อันนี้ก็
เพิ่มพลังแล้ว
เพิ่มพลังนะครับหมดแล้ว
ไหนอะหมูแบนเต้นคนเดียวสิเมื่อกี้ว่าไม่ได้เต้นเลย
เอาเต้นเอา
เอามาหมูแบนเต้นคนเดียว หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่
ไม่เอามา
ให้ธันวากินละหมูแบนกินเยอะแล้ว
เอาละ
หันหน้ามานี่ เต้นดีๆแบบไร
นี่ไหน
เอ๊ะ ธันวาไม่สนใจแล้วได้กินแล้ว พี่แบนอย่ามาแย่งกล้วยครับ เอาเร็วๆเต้นดีๆเอาพี่แบนจะไปแย่งแล้ว
อะไรมันตีวะ นี่ก็คือไม้กล้วย
ขโมยกล้วยอย่าไปแย่งน้องวะ เต้นแล้ว หมูแบนน่ะเต้นน่ะเมื่อกี้ไม่ได้เต้นกับวาวาเลย
ไปหาที่ข้างหลัง
วาวารุนแรงครับทั้งมือทั้งขา หมูแบนวิ่งหนีเลย
ต่อไปการแสดงอะไรอีก ของช้าง
อันนี้ก็กิจกรรมยามเย็นนะคะของเรานะคะฝึกธันวาเล็กๆน้อยๆนะคะ
มามา เออ เอาเก็บนั่นเก็บนั่นไง
ไหนนวดให้พี่แบรนด์นะนวดให้พี่แบรนด์นะ
เก็บโมยมา นี่ มา
นวดให้พี่แบรนด์หน่อย
นวดเร็ว
พี่แบรนด์เหนื่อยแล้วเต้นเหนื่อยแล้ว
นวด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  เออเนี่ย นวดนวดนวดเลย นวดไป
นวดนวดนวด
นวดไปเคาะหัวไปเคาะไปเคาะไป
เต้นเหนื่อยแล้วเต้นเหนื่อยแล้ว
นี่นี่นี่เคาะไปเคาะไปเหยียบหัวหน่อยเคาะหัวหน่อยเคาะหัวเคาะหัวหน่อยบนสูงหัวหัว เคาะหัวไป
เมื่อยไหมเมื่อยไหมเมื่อยขาไหม
ไปเคาะไปนี่ทำนี่ เอาเมื่อยขาเมื่อยขานั่งลง
เมื่อยขาเมื่อยขา
บนสูงขาขาขาเอ๊ะ ช่วยเพื่อนพี่มี อ้าวเคาะ
พี่เบน
โอ้จำ
โอ้
บนสูง เอ๊ะ บนสูงบนสูงเออเคาะเอาหัวเอา
โอ้เต็มหน้าเลยโอ้ย
เอาแค่นี้พอครับบนสูง
เอาแค่นี้ครับวันนี้
ควักลูกควักก่อนควักก่อนควักก่อนบนสูงควัก
กวักพ่อพ่อแม่แม่หน่อยกวักพ่อพ่อแม่แม่หน่อยเร็วกวักกวักเร็ว
ควักควักควักก่อนควักก่อนควักไงพึ่งเข้าไป อย่าเข้าไปเข้าไปบนสูง
เอาไว้เอางานอยู่ไกลๆกวักกวัก
เอาควักเลยควักควักนี่ควักนี่ ควักไปควักไป
ไอ้หมูแบนกวักสิใครน่ารักกว่ากัน
ควักนี่ควักนี่ควักนี่
กวักสิ
ควักไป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  ควักนี่ควักนี่ควักนี่ ควักไปควักไป ควักไปโอ้ ไปดิควักนี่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 
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะติดตามด้วยในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมือง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับสวย
สวัสดีค่
คร
ครั
ะ
ับ
บ
โอ้อยากกินอ้อยอีกแล้วครับสวัสดีค่ะ
โอ้รัว